สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีพระเก่าที่พุทธคุณดีๆนะครับ มาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็น เหรียญพระ พุทธ สมเด็จ พุฒาจารย์นวมนะครับ ท่านสร้าง ในปี 2497 นะครับ เหรียญพุทธาจารย์นวมนะครับ วัดอนงค์นะครับ ก็จัดสร้างโดยสมเด็จพุฒาจารย์นวมนะครับ วัดอนงคารามกทมนะครับ นี่ครับก็ เป็น พระดี ที่ ราคาไม่แพงนะครับ ท่านเป็นยอดเกจิ แห่งเมืองกรุงนะครับ ท่านมีความสนิทสนมกับสมเด็จ สังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับ แล้วก็รวมทั้ง หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยนะครับ เวลาท่าน สมเด็จสังฆราชแพรจะสร้างพระ กริ่งและก็พระชัยนะครับพระชัยวัฒน์ครับ มักจะนิมนต์สมเด็จพุทธจารย์นวมนะครับ มาร่วมนั่งปลุกเสกนะครับ ประจำทิศ และเวลาที่หลวงปู่สุขมากรุงเทพนะครับ ก็มักจะ มา พำนักกับสมเด็จพระพุทธจารย์นวมอยู่ ตลอดนะครับ แล้วก็ร่วมปลุกเสกพระเครื่อง ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ เป็น พระที่ดีนะครับ สำหรับพระพุทธจารย์นวมนะครับ วัดอนงค์ก็เป็นพระเกจิชื่อดังในสมัยนั้นนะครับ ก็มีหลายเกจินะครับ หนึ่งในนั้นก็มีท่านด้วยนะครับ เหรียญเป็นรูปพระพุทธนะครับ ก็ด้านหลังมี ยันนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือจีนนะครับ ก็เป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับสร้างในปี 2497 นะครับ ก็ มีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบหลาย รุ่นนะครับ ก็ เป็นพระที่ ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ก็เป็น พระที่มีพุทธคุณดีนะครับเหมาะที่สำหรับการเก็บสะสมได้นะครับ เป็นพระเก่านะครับ พระเก่าก็จะมีประวัติที่ดีนะครับก็ไม่เหมือนพระใหม่ทุกวันนี้นะครับ พระใหม่ทุกวันนี้ก็จะประวัติไม่ดีนะครับ ก็ เห็นตามข่าวกันอยู่นะครับก็พระใหม่นี่ก็ประวัติก็ไม่ค่อยดีนักนะครับก็เป็นบางท่านที่ดีบางท่านก็ไม่ดีนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ชอบเล่นพระเก่านะครับก็เก็บสะสมกันได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆพี่ๆก็กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ